นี่คงเป็นคำอำลาสุดท้ายอย่างสุดซึ้งนะครับจากโทมัส ทูเคิ่ลได้โพสต์ความรู้สึกนะครับเกี่ยวกับเชลซีลงในทวิตเตอร์ส่วนตัว ซึ่งก็เป็นที่น่าเสียดายนะสำหรับแฟนสิงห์หลายท่านเองนะโอ้โหหลังจากที่โทมัส ทูเคิ่ลเนี่ยโดนปลดออกไปนะแล้วเชลซีก็แต่งตั้งแกรมพอตเตอร์มาเป็นโค้ชคนใหม่แทนและล่าสุดเองนะทูเคิ่ลก็ได้โพสต์อำลาเชลซีนะผ่านทางทวิตเตอร์ทูเคิ่ลบอกว่านี่คงเป็นหนึ่งในแถลงการณ์ที่ยากที่สุดเท่าที่ผมเคยเขียนมาและเป็นสิ่งที่ผมหวังว่าผมจะไม่ต้องทำมันไปอีกหลายปีผมเสียใจที่เวลาของผมที่เชลซีนั้นได้จบลงแล้วนี่เป็นสโมสรที่ผมรู้สึกเหมือนอยู่ที่บ้านทั้งในมุมการทำงานและการใช้ชีวิตส่วนตัวผมรู้สึกอยากขอบคุณเป็นอย่างยิ่งทั้งสตาฟนักเตะแล้วก็แฟนบอลที่ทำให้ผมรู้สึกได้ว่าได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีตั้งแต่ครั้งแรกผมภูมิใจมากๆที่ได้ช่วยให้เชลซีคว้าแชมป์ ยู ซี แอล แล้วก็สโมสรโลกสิ่งนี้จะอยู่กับผมตลอดไปผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์สโมสรแห่งนี้ผมยืนยันเลยว่าหลังจากที่ได้ทำงานมาตลอดระยะเวลา สิบเก้า เดือนเชลซีจะเป็นสถานที่ที่พิเศษในใจของผมไปตลอดกาลนะครับนี่ก็เป็นแถลงการณ์อันสุดซึ้งจากโทมัส ทูเคิ่ลนะครับแฟนสิงห์หลายท่านเองนะก็เชื่อเหลือเกินนะว่าก็ยังทำใจไม่ได้รวมถึงตัวผมเองนะครับอย่างไรก็ตามนะก็ขอให้โทมัส ทูเคิ่ลเนี่ยโชคดีกับอนาคตข้างหน้าผมเชื่อว่าอีกไม่นานก็คงได้คุมทีมใหม่แน่นอนนะครับสำหรับตัวของทูเคิ่ลเพราะว่าเขาเนี่ยโอ้โหก็ถือว่าเป็นโค้ชที่เก่งมากๆคนหนึ่งเลยนะครับสำหรับแฟนเชลซีเองนะคิดเห็นและรู้สึกอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราหน่อยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับแฟนเชลซีร่วมโดเนทหรือว่าสมัครสมาชิกนะเพียงเดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ